ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่ วัดดงนาเพลินครับก็ หลังจากเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นมา จุดธูปขอปู่ขอย่าอยู่สร้างสมัยเก่าเนาะเป็นสางแซงหรือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือขุมทรัพย์พญานาคครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็ได้เป็นสองห้าแล้วก็สองเจ็ดเนาะ งวดนี้เลยมาขอต่องวดเลยครับผมก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยเนาะว่า งวดนี้เบิกทรัพย์นาคีเพิ่นจะเห็นเป็นตัวใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้ทางช่องก้า พารวยนํครับ ก็สิได้พา ไปเบิ่งว่าเพิ่นทำพิธีแบบใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นค่อยได้ตัวเลขตรงๆจะๆเนาะ ครับ
อืม อะไรอยู่บ่เฮียง เออ สาธุมือผู้ยาเอ้ยขึ้นหกกันฟ้าขึ้นหากันดิน นี่ขอ เปิดออกมา แนวใดมีแนวใดก็เปิดออกมาให้ลูกให้หลานลูกเต้าลูกหลานนำขอโชคขอลาภน้ำปูน้ำยา ขอให้ยาให้ซะมือนี้ก็ได้เออมาขออีกเทื่อนึง ที่เปิด บ่เปิดหยังให้มาเฮ็ดมา สิรื้อสร้างรื้อหยังให้คันยาคันปูให้คันยาให้ตมา
ใช่ก็จัดการหมดแล้ว
เป็นสักขีพยานให้ได้เว้ากันเบิดทุกคนว่าพร้อมพร้อม
ครับ
ออกมาทั้งนี้เลย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาภาทันตา อาวิคิตกิตาปริตังภานันตุ สาเกกาเมจารุเปคิริสิขราตเตจันตริเควิมาเน เยเปราเทจะคาเมตารุวนาคหเนเคหวัตุมิเขเต โอมาจยันตุเทวาสารธาราวิสเมยกคันธพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรยัมมทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา สาธุ เอามาเด้อฮะ มา
กระจายทั้งหลัง
สาธุเด้อเจ้าย่าเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินได้ลงไปใส่มือและทาน ข้าพเจ้าขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดบารมี ลูกหลานขออภัยขอขมาโทษขมากรรมหลายๆเด้องวดที่แล้วได้ไปแต่ว่าลูกบ่ได้ซื้อ จึงบ่มีปัญญามาเฮ็ดมาสร้างงวดนี้อยากจะขอแก้ตัวให้ย่า เมตตาบารมีใหม่ลูกสัญญาว่าลูกสิมา เปิดปากบ่อ เปิดปากสร้างให้ให้ขึ้นมา ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเป็นไปได้ออกไปได้บาลูกขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเด้อเจ้าค่ะ เป็นไปได้ลูกก็จะได้สามตัวตรงๆเด้อลูกหลานบ่มีเงินมีห้อย
กระดานบวชมาหน่อยๆ เสาสี่เหลี่ยมบ่เหลี่ยมยังไม่เหลี่ยมด้วยกับผาทุกน้ำสูออก อย่างนี้ ว่าจะได้จะได้ความรู้นี่เนาะ
บ่สัตว์นะ สัตว์เลย ตัวเก่าว่าเอาเด้อเอาตัวใหม่ ตัวหนามันบ่สัตว์เด้อค่ะ ตัวหนาบ่สัตว์ แต่ว่าตัวนี้นะบ่สัตว์บ่แน่ใจ
เห็นแต่เลขหนึ่ง
เวียนหัว จะครูปูเอ้ยยาเอ้ย นี่กู มันเห็นเด็กสองตัวเดียวแค่นี้เนาะ สองอย่าง มาแล้ว
ครับตัวเลขนี่เราก็ได้มาฝากตอน เอฟ ซี ต่องวดนะครับเนาะ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ก้า พารวยนำครับผมกะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอตัวเลขของ เบิกทรัพย์นาคีเนาะพอดีงวดที่แล้วเพิ่น มาเปิด มาขอยาอยู่ ปากถ้ำหรือปากบ่อเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เป็น สองห้าแล้วก็สองเจ็ดงวดที่แล้วเนาะงวดนี้ก็ได้มาแล้วหลากหลายตัวเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ลองวิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เพราะว่าทางช่องเราก็เป็นแค่สื่อนำเสนอตัวเลขเนาะ ตัวเลขมาแต่ไสหลากหลายตัวผมก็ ไปเจาะหาให้ ว่ามันก็ มีหลายๆสำนักเนาะมักสำนักใดก็ลองเอาไป จดไว้ไปซื้อไว้เนาะครับเนาะ จดเตือนความจำไว้จักหน่อยเด้อครับเด้อมักตัวใดก็ลองจดไว้ ต่อไปเดี๋ยวผมก็สิพาไปเจิม ฝ่ามือก้า พารวยครับผม ว่างวดนี้สิได้ตัวใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยเนาะ กับหลังงวดที่แล้วนี่ เอฟ ซี ก็หลายท่านครับผมที่ว่าได้อยู่ฝ่ามือ ก้า พารวยก็ได้ เจ็ดสองสองเจ็ดนี่หลายอยู่เนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำครับผมที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นยังจำได้ที่ว่าผมไปเจิม ฝ่ามือตั้งแต่ตองวดเนาะวันนี้ก็รอติดตามไปพร้อมๆกันว่า สิได้ตัวใดเนาะงวดนี้ต่องวดกันเลยครับผม ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ